สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ คุยกับอดิศร ตรงไปตรงมา ประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันพรุ่งนี้แล้วครับ วันพรุ่งนี้จะถึงวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พี่น้องประชาชน นิสิตนักศึกษา ทั้งกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด มีที่หมายอันเดียวกันครับ พบกันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แม้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จะสั่งปิด ไม่ให้ นักศึกษาหรือประชาชนเข้าไปชุมนุมก็ตาม แต่ถึงที่สุด ผมเชื่อมั่นว่าธรรมศาสตร์ ซึ่งเป็นดินแดนเสรีภาพคงจะเปิดประตูต้อนรับ คนที่ไปเรียกร้องประชาธิปไตย ไปทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองอย่างแน่นอนครับ พบกันนะครับ พบกัน การชุมนุมวันพรุ่งนี้ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แตกตื่นกันไปหมดแล้วครับ โดยเฉพาะ คนที่ถืออำนาจรัฐอยู่ในปัจจุบัน เริ่มตั้งแต่ตำรวจ ได้ ระดมสรรพกำลัง ยังจะเกิดศึกสงครามนะครับ ทั่วประเทศ ตำรวจมาทุกภาคเลย ทั่วประเทศไม่ต้องทำมาหากินอะไรไม่ไม่เป็นอันกินอันนอน เอารถตู้เข้ามาแล้วครับ ไม่รู้ใช้งบประมาณเท่าไหร่ มาเพื่อที่จะ ดูแล การชุมนุมของม็อบ ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ทหารไม่ต้องพูดถึงครับแน่นอน สืบราชการลับ ตำรวจสันติบาล นอกเครื่องแบบเยอะแยะแหละครับ เพื่อจะหาข่าว เพื่อความมั่นคงของรัฐบาล เพื่อความมั่นคงของประยุทธ์จันทร์โอชา เมื่อวานนี้ครับ น่าเกลียดที่สุดเลย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ นายกรัฐมนตรี นึกว่าตนเองเป็นหัวหน้าคสช.ออกฉกฉวย ออกทีวีรวมการเฉพาะกิจหน้าตาเฉยเลย อ่านอย่างเดียวครับ สรุปความได้ว่าการชุมนุมของ นักศึกษาประชาชนวันพรุ่งนี้จะก่อให้เกิด การกลับมาของโควิดรอบที่สอง จะทำลายเศรษฐกิจ ทำลายความเชื่อมั่น อะไรมากมายเหลือเกินพันรามโวหารยกแม่น้ำทั้งห้ามาครับ พยายามที่จะขู่ที่จะปลอบ บางครั้งก็ว่าต้องชุมนุมแบบนิ่มนวล ห้ามเจ้าหน้าที่ไปแตะต้องแต่ในขณะเดียวกันก็ปลอบ ขู่ไปในตัวครับ นี่คือสันดานของเผด็จการครับ งาช้างไม่งอกออกจากปากหมาเด็ดขาด ประชาธิปไตยไม่มีทางที่จะงอกออกจากคนที่เคยทำรัฐประหารอย่างแน่นอน เอา เงินภาษีอากรมาออกทีวีรวมการเฉพาะกิจพรรณนาโวหารกล่อมประสาทพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนเห็นหน้าคุณประยุทธ์นะครับแม่ของขึ้นเลย ตอนแรกคนจะไม่เยอะหรอกครับ จะเยอะก็เพราะว่าคุณประยุทธ์ออกรวมการเฉพาะกิจนี่แหละ เขาไม่ชอบคุณครับเขาเกลียดคุณจริงๆจัดรายการคืนความสุขให้แก่พี่น้องประชาชนสมัยเป็นคสช.ขอนแก่นบ้านผมเนี่ยไม่ดูเด็ดขาดออกทีวีปั๊บเขาก็ปิดปั๊บหรือไม่ก็ไปดูที่ทีวีลาวสตาร์โน่นครับ คุณประยุทธ์ออกมาเมื่อวานขอบคุณนะครับมากระตุ้นให้พี่น้องประชาชนมา ขับไล่คุณประยุทธ์หมดเวลาประยุทธ์จันทร์โอชาแล้ว หมดเวลาครับ เมื่อวานนี้หกพรรคร่วมฝ่ายค้านนำโดยพระท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์ พรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกลพรรคเสรีรวมไทย พรรคเพื่อชาติพรรคประชาชาติพรรคพลังปวงชนไทยครับ ได้ประชุมกันและก็ออกแถลงการ สนับสนุนให้การชุมนุมนักศึกษาเป็นไปได้นะครับเป็นสิทธิขั้นมูลฐานตาม ระบอบประชาธิปไตยที่จะชุมนุมได้รัฐต้องหาที่ปลอดภัยให้แก่ลูกหลานได้ชุมนุมต้องปกป้องอย่าเกิดความรุนแรงใดๆทั้งสิ้นเกิดขึ้น ต้องรับฟังข้อเสนอของนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่เขาจะพูดจาไม่ใช่จ้องจะปราบปราม การจะแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นหน้าที่ครับ ก่อให้เกิดมีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญซึ่งมาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนมาร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย ตัดอำนาจสมาชิกวุฒิสภา มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีออกไป เป็นการเคลื่อนไหวที่เป็นตรงข้ามกันนะครับ ประยุทธ์ฉกฉวยเอาทีวีรวมการเฉพาะกิจทำไมไม่ให้ฝ่ายค้านออกรวมการเฉพาะกิจด้วยครับ ต้องรับฟังความสองฝ่ายสิ คุณนี่มันไม่แน่นี่ คุณเอาแต่ได้ อาศัยเป็นนายกรัฐมนตรีนึกว่าตัวเองเป็นหัวหน้าคสช.ออกทีวีอยู่คนเดียว ออกเท่าไหร่เขาก็ไม่เชื่อละครับ เพราะฉะนั้นฝ่ายค้านทั้งหกพรรคเขาจับมือกันมั่นนะครับเพื่อจะ ปกป้องเพื่อจะให้อำนาจรัฐดูแลลูกหลานเหมือนลูกหลานของตนเองอย่าทำร้ายทำลายเขานะครับ บาดเจ็บแม้แต่คนเดียวมึงมีเรื่องแน่นอน มึงไม่มีแผ่นดินอยู่แน่นอนมึงคือใครไม่รู้ครับ นักศึกษาคือลูกหลานของเขาของเราเขาจะกำหนดอนาคตของเขาเองครับเราอายุมากแล้วอีกไม่กี่ปีก็จากลาโลกนี้ไปแล้ว ส่วนเยาวชนคนหนุ่มสาวเขาจะสร้างสังคมของเขาเองสังคมที่หมักหมมอยู่ใต้พรมมีแต่ความชั่วความไม่ดีของคนรุ่นเราเขาจะได้กำจัดสะสางไปซะเพื่อให้ อนาคตของลูกหลานได้มีงานทำ เศรษฐกิจจะได้เฟื่องฟู ต่างชาติจะได้มีความเชื่อมั่น การชุมนุมครั้งนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเศรษฐกิจตกต่ำเพราะการชุมนุมในวันพรุ่งนี้นะครับเศรษฐกิจตกต่ำมาตั้งแต่คุณยึดอำนาจแล้วคุณประยุทธ์ เศรษฐกิจตกต่ำทุกสาขา กู้เงินอย่าอ้างแต่โควิดนะครับโควิดคำก็โควิดสองคำก็โควิดประชาชนนักศึกษาเขาก็ป้องกันตัวอยู่แล้วครับ โควิดนี่คุณนำเข้ามาจากอู่ฮั่น คุณไม่สกัดกั้น ตั้งแต่ต้นๆครับไม่ให้นักท่องเที่ยวของจีนเข้ามาคุณจัดอนุญาต ให้เวทีมวยลุมพินีต่อยมวยเป็นแหล่งเพาะเชื้อ จริงไม่จริง นำนักการทูตจากต่างประเทศทหารอเมริกามาซ้อมรบอยู่ตรงนี้ เป็นความผิดของคุณทั้งนั้นครับประชาชนอสมประชาชนก็ใส่แมสป้องกันอยู่แล้วแต่คุณต่างหากที่ไม่สกัด ให้โควิดไม่เข้าประเทศไทยโดยผ่าน องคาพยพดังที่ผมกราบเรียนไป อย่าอ้างโควิดมากนะครับโคกระบือที่บริหารประเทศนี่แหละสมควรที่จะขจัดมากกว่า เราพร้อมใจกันนะครับ วันพรุ่งนี้เจอกันครับ วันนี้ผมใส่เสื้อแดงแล้วนะครับ สู้ทุกเมื่อเพื่อประชาธิปไตยครับ เป็นสโลแกนของผมมาตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรอดิศรเพียงเกษครับสู้ทุกเมื่อเพื่อประชาธิปไตยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ